ฝากฝากมา โอ้โห คนสวยตาสองอาทิตย์นะครับสองสัปดาห์นะครับ โอ้โหใครจะเชื่อครับเนี่ย เป๊ะมากเลย
ดูไม่ออกเลยนะ
อืม นี่นะครับ ก่อนทำนะครับ ก็มีปัญหาตาลึกโบ
ใช่ตาลึกโบเป็นร่อง
อ๋อนะครับ
ก็ลดอายุไปได้เยอะ
เป็นเป็นยังไงฮะ
เดี๋ยวไปตามหมอ
ปัญพี่เล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมครับว่าก่อนทำที่ปัญหาตาลึกโบที่พี่บอกเนี่ย
ก็เป็นขีดเป็นร่องเส้นเล็กๆบนเป็นเล่นเป็นเส้นขีดสระอิบนเปลือกตา
เป็นร่องอย่างนี้เลย อ๋อครับ
ใช่
เป็นสระอีคือคือมันลึกลงไปเลย
ก็ จะเป็น ใช่มันบุ๋มลงไปตามอายุไง
ครับผม
ใช่
อืมแล้วก็ตอนนี้ทำไปแล้ว
สองสัปดาห์
สองสัปดาห์
ใช่แผล
สองสัปดาห์เป็นอย่างนี้เหรอฮะ
ใช่ค่ะแผลก็แทบจะไม่เห็นอะไร
อ๋อตาสวยมาก
คือก็ไม่แทบจะไม่มีคนรู้ว่าเราทำเราทำ
เอาล่ะไม่ไม่มีไม่มีใครสังเกตเลยว่า
คือคนรอบข้างอะสังเกตแต่ว่าหมายถึงว่าคนนอกที่ไม่เคยเจอเราอะจะไม่มีใครรู้เลยว่าตาก่อนหน้าเราเป็นสระอิ
อ๋อครับ
อืมไม่ว่าจะเป็นลูกค้าหรือใครก็ตามอะไรอย่างเงี้ยจะไม่รู้เลยว่าเราทำตามมา
อืม
เออคือ
ถ้าถ้าไม่บอก
ถ้าไม่บอก
อ๋อ
ก็จะไม่มีใครได้รู้เลยนอกจากคนใกล้ชิดที่จะรู้ว่าเออเราเปลี่ยนไป
อ๋อนะครับ
แต่ถ้าคนที่เพิ่งเคยเจอกันจะไม่รู้ว่าเราทำศัลยกรรมมาสองอาทิตย์
อืมอันอันนี้คือตาอย่างเดียว
ตาอย่างเดียวค่ะตาอย่างเดียว
อ๋อแล้วเห็นพี่บอกว่าเคยเคยทำมาก่อนหน้านี้แล้วด้วย
หมายถึงตาอ่าทำกับอาจารย์ค่ะใช่เราทำตากับอาจารย์มา
ครับ เอ่ออาอาจารย์นี่คืออาจารย์อะไรฮะ
อาจารย์ชลธิศค่ะใช
อาจารย์ชลธิศนะครับทำไปแล้วเมื่อเมื่อก่อนทำไปกี่ปี
่ ยี่สิบปีค่ะตอนอาจารย์ยังอียู่ท่าดินแดงอยู่เลย
ยี่สิบป อ๋อครับตอน่ตอนนั้นเป็นยังไงถึงมาทำครับ
ใช ตอนนั้นคุณแม่พาทำค่ะเรายังเด็กน้อยอยู่เราไม่ได้รู้เรื่องอะไรหรอกเรื่องศัลยกรรมคืออะไรมีอะไรยังไงคุณแม่พาเราทำแล้วคุณแม่ก็พาเรามาเจออาจารย์ที่นี่ทำที่นี่แต่ตอนนั้นไม่รู้หรอกว่าอาจารย์ทำสวยไม่สวยดีไม่ดีเพราะว่าไม่รู้เรื่องอะไรเด็กไง
อ๋อ อืม อ๋อครับ
แต่ว่าจะไปรู้จริงๆก็คือตอนที่ว่าผ่านไปห้าปีสิบปีแล้วเนี่ยตาเราชั้นตาเรายังคงอยู่ แล้วตาเราก็สวยอยู่เป็นสิบสิบปี
อืม
แล้วคนก็เริ่มทักเยอะว่าเออเราเคยเอารูปให้เขาดูไงว่ารูปก่อนนั้นตอนนั้นที่เราแบบเป็นเด็กๆอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
คือเหมือนก็เมาท์มอยกันธรรมดาเขาบอกเฮ้ยเนี่ยอาจารย์ทำตาให้สวยมากเลยนะอะไรอย่างเงี้ย เราเลยเพิ่งเรียนรู้ว่าอ๋อนี่คือสวย
อืม ครับ
และนั่นแหละ
อ๋อจะคือไม่รู้ตัวจนเพื่อนทัก
ใช่คือเราไม่รู้หรอกว่าเออมันสวยเรายังเด็กไงเราก็ไม่รู้หรอกเออมันสวยมันดีนะอะไรอย่างเงี้ยก็นึกว่าปกติ
อืม ครับ
เออแต่เพิ่งเพิ่งจะมาเห็นคุณค่าก็เมื่อวันเวลาผ่านไปเป็นสิบสิบปีนี่แหละ
อืม อ๋อเพิ่งไม่เห็นคุณค่าเมื่อ
ใช่ว่า
ผ่านไปสิบปี
ว่าเออเวลาเขาทำตาออกมาแล้วสวยเนี่ยมันเป็นแบบนี้อ่าชั้นตาอยู่นานอันนี้สำคัญมากการวางลายตาสวยตาดูไม่ดุไม่แข็ง
อ๋อ
อ่าโง่เฮงหน้าดีขึ้นอ่าอันนี้คือสำคัญมากบางคนทำตาออกมาแล้วแบบหน้าเปลี่ยนก็จริงแต่หน้าเปลี่ยนไปในทางลบ
อืม อืม
อ่าดูดุขึ้นดูอะไรขึ้นแต่ว่าอาจารย์ทำให้คนน่ะหน้าหวานขึ้นหรือไม่ถ้าสวยก็สวยขึ้นไปอีก
อ่าสวยขึ้นไปอีก
ใช่อันนั้นคือข้อดีของอาจารย์เลยแหละ
คือคือเมื่อก่อนพี่เป็นคนมีตาชั้นเดียวนะฮะ
เป็นคนตาชั้นเดียวค่ะใช่เหมือนไชน่าดออ่ะว้าว
อ๋อมันใช่แน่นอนอย่างนั้นเลย
อ่ามันนึกไม่ออกนึกไชน่าดอเลยอ่าไชน่าดอเลยอะไรอย่างนั้นตาชั้นเดียวใช่
อืม
แบบนั้น
นะครับ ก็พูดถึงอาจารย์แล้วก็ อาจารย์มาแล้วนะฮะ
โอ้สวัสดี
สวัสดีค่ะ
เอ อ สวยแล้ว
สวยแล้วสวยสวยเกินสวยดีมาก
ย้อนย้อนอดีตไปเนาะ
ย้อนไปเลยอาจารย์
เอ๊เดี๋ยวเขาแล้วจำได้ว่ามาทำตอนอายุยี่สิบ
ใช
แล้วนี่ผ่านไปยี่สิบปีอายุสี่สิบ
่ ผ่านมายี่สิบสี่สิบ
ตาก็ยังสองชั้นอยู่
ใช่ชั้นตาอาจารย์ยังอยู่
แต่ว่าแต่ว่าถ้าดูรูปเก่าไขมันมันมันแห้งไปเนาะเพราะว่า
ใช่ค่ะ
เราอายุมากขึ้นไขมันบางส่วนมันจะหายไปก็มาแค่เติมไขมันที่ตาเท่านั้นเองเนาะ
ใช่ค่ะ
คือนี่คือระบบการวางแบบนะระบบการวางแบบลืมตานะครับ วางแบบที่ไม่ต้องไม่ต้องไปกรีดที่เป็นแผลยาวอะนะครับเราเราเป็นผู้หญิงอะอย่าอย่าอย่าไปลากแผลออก หลับตานะครับระบบนี้เขาเรียกแผลตรงเนี้ยเขาเรียกลืมตาครับ เรียกระบบซ่อนแผล นะ
อืม
การทำแผลเล็กๆสำคัญเพราะว่า มีรอยแผลอย่างเงี้ยออกไปข้างนอกโง่เฮงเสีย
อืม
ไม่ได้เหมาะสำหรับคนอายุน้อยเหมาะสำหรับคนอายุหกเจ็ดสิบถึงจะ เราถึงจะ ตัดให้เนาะ เพราะฉะนั้นอันนี้ เรื่องการวาง วางเอ่อเขาเรียกวางเอ่อวางชั้นเนี่ย
วางลาย วางชั้นตา
เขาเรียกอะไรนะวางอะไรนะ
ลายตา
วางลายใช่ไหม
การวางลายตา
วางวางลายชั้นเนี่ยต้องต้องกะให้พอดี
วางลายชั้นตา ใช่อันนี้สำคัญมากเลยอันนี้คือหัวใจเลยนะคะ
เอางั้นคุยต่อทีหัวใจคืออะไร
ตัวครับอาจารย์ อ่าเห็นเห็นเห็นพี่บอกว่าดูดูหลายที่มากว่าแต่ละ
อันนี้
การวางลาย
ที่เขาวางลายชั้นตายังไง
ใช่คือจริงๆการผ่าตัดนะคือคุณหมอทุกคนก็สามารถผ่าได้เหมือนกันหมดเนาะในความเป็นจริงแต่ว่าการที่สามารถทำออกมาแล้วเนี่ยชั้นตาอยู่ได้นานแล้วชั้นตาสวยรับกับหน้าโงเ่เฮงดีตรงนี้เป็นเทคนิคที่ส่วนบุคคล ที่ทุกคนผ่าตัดได้คุณหมอทำออกมาสวยแต่ที่ตัดสินใจมาทำที่นี่เนี่ยเพราะว่าเราเห็นเพื่อนทำมาเนี่ยไม่เกินห้าปีชั้นตายุบหมดเลยหนึ่ง
อืม
สองก็คือบางคนทำมาแล้วหน้าเปลี่ยนแต่เปลี่ยนไปในทางแบบ ทางลบ อ่าจากหน้าหวานบางทีไม่ได้หวานขึ้นแต่ดูดุขึ้นประมาณนั้นอ่าแต่อาจารย์เนี่ยจะทำให้แบบถ้าสมมติมันคนนี้เป็นคนหน้าหวานก็จะหวานยิ่งขึ้นถ้าสวยก็จะสวยยิ่งขึ้นอ่าคือมันเป็นคำว่ายิ่งขึ้นไปในทางบวก
ดูดูขึ้นอื ม อืม
อืมอันนั้นแหละ
ครับ
ใช่
แล้ว ของพี่ทำไปกี่วันแล้ว
สองอาทิตย์ค่ะสองอาทิตย์ใช
สองอาทิตย์นะครับ ก็
่
สำหรับใครที่ดูอยู่นะครับก็สำหรับของพี่เขานะครับทำไปแล้วสองอาทิตย์นะครับจากปัญหาชั้นตาลึกเนาะเติมไขมันอย่างเดียวสองอาทิตย์ ดีมากเป็นเป็นไงบ้างฮะทำสองอาทิตย์ใช้ชีวิตปกติไหม
ใช้ชีวิตดีมากค่ะเพราะว่าไม่มีคือไม่เจ็บแผลไม่มีอะไรที่เกี่ยวกับคำว่าแผลไม่มีอะไรเลยคือแผลสวยมาก
แผลสวยมาก
แผลสวยมากแผลสวยมากจนคนรอบข้างยังแบบโห ทำไมหมอทำแผลออกมาได้สวยขนาดนี้นี่คือการผ่าตัดที่แบบว่าทำให้ทุกคนอึ้งไปเลย
อื
ใช
ม่
คือนอกจากจะแผลสวยแล้วเนี่ยชั้นตาออกมาสวยอีกคือเหมือนอาจารย์เนรมิตเราย้อนวัยไปยี่สิบปีได้อ่ะ
อ่าครับ
คือตาคู่นี้เหมือนตอนที่อาจารย์ทำตาให้เราสมัยนั้นเลยไงตอนที่เราแบบเพิ่งทำตาสองชั้นน่ะ
อ๋อ คือเมื่อก่อนยี่สิบปีก็แบบนี้
คือตอนแรกเรากังวลมากเลยนะว่าเติมไขมันชั้นตาชั้นตาจะตะปุ่มตะป่ำไหม ไขมันจะเป็นก้อนหรือจะแบบอุ้ยเราก็กังวลมากพอสมควรอะไรอย่างเงี้ยเพราะเราก็เห็นหลายหลายคนทำมาแล้วก็มีปัญหา
อืม ครับ
แต่ว่าคือเรามั่นใจในในอาจารย์ไงว่าเอออาจารย์แบบเรื่องตาอะไรเงี้ยแบบว่ามันคือที่สุดอะ มันคือเทพอะใช้คำนี้เทพเทพเรื่องตา
อืมเทพเลยเทพเลยเรื่องตา
เทพเรื่องตาเออ
เทพทรูหรือเปล่า
อ่าไหนไหนขอขอดูขอดูแผลที่พี่บอกว่าเทพหน่อยได้ไหมครับเป็นยังไง
อ่ะเออ อ่ะเดี๋ยว
ได้ค่ะ
เดี๋ยวให้ดู
อ๋อ
ดูนะถ้าเราเราขยับตาขึ้นอะ คือแบบ ถ้าไม่เห็นความเป็นแบบแผลอะไรที่แบบว่าเออไม่ว่าเราจะ
อืม
ยักคิ้วหรืออะไรก็ตามคือมันปกติมาก
ครับนี่นี่แค่แผลสองอาทิตย์
ใช่ แผลสองอาทิตย์ค่ะ
อ่า
มันเป็นอะไรที่สุดยอดมากๆเลย
และคือทำครั้งที่สองด้วย
ใช่เป็นการเติมไขมันครั้งที่สองแล้วไม่ผิดหวัง
แผลนี่ยังไม่มีสักอันไม่เห็นเลยนะ
ใช่ใช่ใช่แล้วไม่บวมไม่ช้ำไม่เจ็บอะไรอย่างเงี้ยแล้วชั้นตาไขมันชั้นตาเต็มสวย
โอ้โห พูดไปก็ว่าหาว่าโฆษณาเกินจริง
อืม
ใช่เพราะว่ามันมีรูป before ไง
<laughs> มันมีรูป before
มันมีรูป before ไงมันหลอกกัน
รูปพี่จริงๆนะ
มันหลอกกันไม่ได้ไง
ไม่ได้มาทำให้ตาลึกนะรูปจริง
ใช่ใช่ใช่มันหลอกกันไม่ได้ไงเห็นไหมว่าอาจารย์ทำหน้าเราจากที่แบบว่าดูแบบโทรมๆเหนื่อยๆ
ๆอ่ะ
โซ
ล้าๆคือเราอ่ะอาจารย์วางชั้นตาสังเกตนะว่าแต่ก่อนอาจารย์วางชั้นตาสวยอยู่แล้ว แต่พออายุเรามากขึ้นแล้วเรามีเรามีเรามีเราอ่านเราเราเราแต่งหน้าเราลองปิดตรงนี้ดูเห็นไหมว่าชั้นตาเราก็ยังสวยอยู่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
อ่าใช้ตาสวย
ไม่ได้มีปัญหาอะไรเราเลยรู้ไงว่าเราต้องทำไขมันชั้นตาแล้วเพราะเราลองปิดเส้นนี้แล้วเราลองเปิดเส้นนี้เราจะเห็นว่าเออมันเปลี่ยนมันแตกต่างจริงๆ
อืม อ่านี่นี่คือชั้นตาเมื่อยี่สิบปีก่อนที่ทำไป
อ่า ใช่ ใช่ใช่นี่คือการวางลายของอาจารย์ปกปกติเนี่ยถ้าเป็นคนอื่นทำยี่สิบปีเนี่ยป่านนี้ชั้นน่ะไม่เหลือแล้วนะหายไปไหนหมดเราก็ไม่รู้อันนี้ยังมีชั้นเหลืออยู่เพียงแค่อาจารย์เติมไขมันแล้วก็จิกให้นิดนึงผางตาเราก็เปิดแล้ว
อืมครับ อ่า
นี่คือเทคนิคของอาจารย์ที่แบบว่าคือรู้ว่าหน้าของเราเนี่ยจะต้องทำขนาดไหนจะต้องแก้อะไรเติมขนาดไหนมากน้อยกำลังดี อ่าอันนี้มันคือเทคนิคที่เรียกว่านี่มันคือความเหนือเหนือกว่า
ม โอ้โหพี่
อ่านี่นะฮะ
ใช่ นี่มันคือความเหนือกว่า
พี่นี่โฆษณาอย่างนี้เดี๋ยวขอคบเข้านะโฆษณาสุดยอดเลยนะพี่ผมทำมาตั้งนานนี่ผมยังสู้พี่ไม่ได้เลยเนี่ย
ใช่ใช่ ใช่ใช่ ใช่ มันต้องให้ลูกค้าที่ทำจริงเป็นคนพูดไง
พูดจริงทำจริง
ใช่ใช่ใช่
ไม่ได้เตรียม
และตอนทำบรรยากาศตอนทำมันมีความ professional ยังไง
บรรยากาศตอนทำมันโปรบรรยากาศตอนทำนี่มัน
เล่าให้ฟังหน่อย
professional มากเพราะว่าจริงๆตอนทำก็กลัวเพราะว่าการเติมไขมันชั้นตาไม่เหมือนการทำตาสองชั้นเพราะการทำตาสองชั้นเนี่ยมันไม่ได้มีอะไรมากก็คือแค่กรีดอาจารย์วางตาลายตาสวยอยู่แล้วแต่ว่าการเติมไขมันชั้นตาเนี่ยเราไม่มั่นใจว่าออกมามันจะเป็นยังไงมันจะดีหรือเปล่าแต่ด้วยความที่พอเราเข้าห้องผ่าตัดปุ๊บเนี่ย คือการคุยของอาจารย์การปรึกษาของอาจารย์ทีมงานของอาจารย์ทุกท่านที่เข้าไปร่วมในการผ่าตัดเนี่ยคือทำให้เรารู้สึกสบายใจเพราะว่าการพูดคุยเนี่ยไม่ใช่การพูดนอกเรื่อง
อืม
อันนี้แอบเมานิดนึงเวลาเราไปทำศัลยกรรมที่อื่นเนาะเราจะเห็นหมอคุยกันเรื่องนอกเรื่อง
อ่า
อืม
คุยอะไรกันก็ไม่รู้
วันนี้กินชาบูไหม
อะไรประมาณนั้น
<laughs>
ซึ่งเราก็มีความรู้สึกว่าสนใจตาฉันหน่อยโอ้สนใจอะไรฉันหน่อยสนใจ
ฉันเสียตังค์มา
สนใจอะไรฉันนิดนึงอะไรประมาณนั้นแต่นี่ไม่ใช่ในห้องผ่าตัดก็คือจะ
อ่า
discuss เรื่องตาเราคุยเรื่องตาเราตรงนี้เติมตรงนี้เอาแค่นี้เป็นอย่างนี้ตรงนี้คือมันทำให้เรายิ่งมีความรู้สึกว่าใส่ใจในรายละเอียดลูกค้าเพราะเราไม่ได้หลับสนิท
อืม
อ่าเรายังฟังได้เรายังรู้เรื่องว่าอาจารย์พูดอะไรอะไรอะไรกันกับทีมกับทีมแพทย์
อืม
ซึ่งนั่นมันยิ่งทำให้เราไม่รู้สึกว่าหนึ่งได้การใส่ใจแล้วก็อาจารย์ปราณีต
อืม
สิ่งสำคัญที่สุดทีมแพทย์ปราณีตค่ะ
อ่า
ไม่ได้แค่แค่อาจารย์คนเดียวเพราะว่าทำเป็นทีม
อ่าที่นี่ทำเป็นทีม
ทุกคนใช่
ไม่ได้โซโล่นะ
ใช่ ทุกคนในห้องทีมเป็นเป็นทีมเวิร์คค่ะก็คือทำกันเป็นทีมเพราะฉะนั้นเมื่อผู้นำประณีตลูกน้องก็จะประณีตตามกันเป็นลำดับขั้น
อืม
เพราะฉะนั้นจากหลังนั้นประมาณสิบนาทีเราฟังอาจารย์พูดคุยกันปรึกษาเรื่องการวางตาอะไรเราเสร็จเรานอนหลับด้วยความสบายใจเหมือนจะ
อ่านอนหลับสบายใจเลย
เหมือนจะหลับไปเลยไม่ได้หลับด้วยความเครียดหรือมันจะหลับไปด้วยความสบายใจอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
แล้วตื่นมายิ่งสบายใจขึ้นไปอีกเพราะสิ่งแรกที่เราทำคือหยิบกล้องมาดูเซลฟี่
หยิบกล้องมาดูเลยเป็นไงฮะเป็นไง
ฉันเป็นฉันตาฉันจะเป็นยังไงบ้าง
ใช่ คือสบายใจในห้องผ่าตัดก็ส่วนหนึ่งเนาะ แต่ว่าจริงๆเราก็ต้องเห็นจริงด้วยว่าเออ มันเป็นยังไง อุ้ยแล้วพอเรายกกล้องมาทันทีที่เราเห็นหน้าเราในกล้องเราแบบ เฮ้ยนี่มันตาเราเมื่อยี่สิบปีที่แล้วเลย
ถ่ายด้วยไหม
ตอน ตอนอาจารย์ไม่ได้ไม่ได้ อ๋อ
วันวันแรกอ่าขอขอดูวันแรก
ขอ
วัน
หน่อย
ดูหน่อยขอดูหน่อย
แรกวันแรกวันแรกวันแรก
เดี๋ยวจะหาว่าโม้นะฮะ
เดี๋ยวหาว่าคุย
ใช่เดี๋ยวจะหาว่านะ
มันคือตายี่สิบปีที่แล้วที่เราต้องการ
ใช่มันคือ มันคือตาที่อาจารย์ผ่าให้เราเมื่อตอนยี่สิบปีที่แล้ว
อืม
เลย
เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ
ใช่เลย
รอสักครู่นะคะ
ใครที่สงสัยอะไรระหว่างนี้ก็พิมพ์มาสอบถามได้นะครับ
อาจจะตกใจนะคะ อาจจะตกใจนะคะ
ตกใจเพราะว่า
ตกใจนะคะ เพราะว่าดูแบบว่าแทบไม่รู้
อ่า
นี่คือหลังทำทันที
เลย ถูกต้องอันนี้ก็คือ
นี่หลังทำทันที
เรื่องจริงหรือเปล่า
อันนี้อันนี้นี่คือเรามีการแต่งหน้าในวันที่ในวันที่นี่แล้วนะคะ ก็คือวันแรกที่ทำเสร็จเนี่ย วันแรกภาพจะเป็นประมาณนี้เนาะรอยอ่ะ
อันนี้วันแรก
นี่ นี่ก็คือวันแรกก็คือมันไม่มีอะไรเลยเห็นไหม
มันชิวๆเลยนะ
วันแรกแค่นี้เลย
นี่วันแรกแค่นี้เลย นี่ออกจากห้องผ่าตัดนี่เดินไปกินชาบูเลย
แผลไม่มี
เอาไปกินชาบูด้วย
เอ้ย กินชาบูจริงเหรอ
ใช่ นี่คือแผลผ่าตัดนี่
ที่ไหนเนี่ยที่ไหนเปิด
ก็คือออกจากคลินิกก็ไปใช้ชีวิตกินปกติเลยค่ะคือ
โอ้โห อ่าแล้วพี่ไม่กลัวเหรอไอร้อนมันตีขึ้นอะไร
ไม่ ไม่กลัวค่ะเราไม่ได้เอาหน้าไปอังเตานี่เนาะเรากินตั้งไกลแหม
อ๋อ
ใช้ใช้เขาบอกว่าขอสเก็บยาว
เออ <laughs> ใช่แล้วนี่ก็คือว่าวันที่วันที่หนึ่งนะคะอ่ะ
อ๋อนี่วันที่หนึ่งวันแรกซูมซูมนะฮะซูม
นี่วันที่หนึ่งออกจากคลินิกเลยค่ะออกจากคลินิกเลยนะคะแผลแค่นี้เองดู
ออกจากคลินิกเลย
นี่วันแรก
สิวันแรกมีนี่ม่วงนิดๆแล้วม่วงไม่ใช่ม่วงช้ำนะเป็นม่วงรอยปากกา
โอ้โห
อ๋อปากกา
ที่ ที่อาจารย์ mark ไว้ว่าจะเติมจะเติมแค่ไหนอะไรยัง
อ๋อมาร์กไว้ให้นะฮะ
เดี๋ยวใช้ว่าปากกาใช้ว่ายายายาแต้มเดี๋ยวคนเขานึกว่าปาก่กามาเขียนหน้ากัน
ไง ใช่ซึ่งใช อ่ายาแต้มแต้มอะไรอย่างนี้ซึ่งเห็นไหมว่านี่คือตาเราที่จะตกใจมากเลยว่าเฮ้ยนี่คือตาที่อาจารย์ทำให้เราสมัยก่อนเลย
ยาแต้ม ครับผม
อืม
ชั้นตาสวยมาก
ครับนี่ตาไขมันวันแรก
ใช
อ่าวันวันถัดไปมีไหมฮะ
่ วันถัดไปก็ใช้ชีวิตปกติแล้วค่ะนี่
อ่าโอ้ ดีดีพี่ถ่ายไว้นะฮะมีครบเลยนะฮะวันหนึ่งวันสอง
มีครบเลย
วันที่สองคือเหมือนแบบ
อันนี้วันที่สอง
วันที่สองก็ยังจะเหมือนชั้นตาก็จะไอ้นี่ขึ้นมาหน่อย
โหเป๊ะมากเลยพี่
อ๋อไม่บวมเลย
ไม่บวมค่ะไม่บวมตั้งแต่วันแรกอยู่แล้วไม่มีอาการบวมอะไรตั้งแต่วันแรกตุยตุยอะไรไม่มี
เออ
หรือพี่เป็นคนบวมบวมยากปะหรือไง
ไม่รู้เหมือนกันแต่คืออาจารย์ทำให้เราครั้งแรกกับครั้งนี้ก็เหมือนกัน
เหมือนกัน
ใช่เหมือนกันเลยก็อย่างนี้เลยก็ไม่ได้มีม่วงเขียวอะไรเลยและนั่นคือทำให้เรากลับมาทำอีกครั้งเพราะว่าสมัยก่อนแม่เราพาทำก็ภาพนี้แหละ
เหมือนกันเลยเมื่อก่อนก็อย่างนี้เลย เออ
อื
อืม
ม
ความกลัวความกลัวในเรื่องของการจะแผลอะไรอย่างเงี้ยไม่กลัว
อ่าไม่กลัว
เพราะเราเคยทำแล้ว
อืม
อ่าแต่จะห่วงว่าเอ๊ะเราเติมไขมันไปแล้วว่าไอ้ตรงชั้นตามันจะเนียนแบบนี้ไหมเนี่ยไขมันมันจะเนียนแบบนี้ไหมอ่าเราห่วงตรงนี้มากกว่าแต่จะตะปุ่มตะป่ำเพราะเติมไขมันเราก็กลัวแบบไม่เรียบ
อ่า อืม
อ่า
อ่าที่เรากังวลเนาะ
อ่ามีมีต่ออยู่ไหมมีต่อจากรูปนี้อีกไหมฮะ
ใช่ หลังจากนั้นก็ปกติแล้วค่ะสามสี่ห้าก็ไม่มีอะไรแล้วค่ะก็คือ
อ๋อก็ปกติแล้ว
ชิวๆแล้ว
ใช่
นี่อันอันนี้วันที่ละวันที่สาม
วันที่สาม ก็ค่อยๆยุบไปเรื่อย
โอ้โห แทบไม่เห็นอะไรเลยแทบคือป่กติเลย
ๆใช ใช่ใช่ก็คือปกติแล้วก็แทบไม่ไม่มีอะไรเลยนี่ก็คือเราก็เก็บไว้เป็นที่ระลึก
อ๋อ เก็บเป็นที่ระลึก
before after ตัวเอ
อ่า before after อ่ะ
ง เออมันสะใจดี
อันไหนฮะอ๋อโอ้อันอันนี้ชัดนะฮะขอขอซูมขอซูมรูปรูปซ้ายมือดูได้ไหมฮะ
อ่า
อ๋อจะเห็นเลยว่า ลึกมาก
ใช่เราทำรูป before after ตัวเอง
ข้างบนนะฮะ
อ๋อ
อื มแล้วแล้วแล้วซูมซูมรูปอีกอีกรูปฮะรูปที่ทำไปแล้วทำเสร็จ
อ่า
อืม
อ่าอันนี้ทำเสร็จอันอันนี้กี่วันฮะรูปนี้
ก็นี่ไงวันที่สาม
วันนี้วันที่สาม
ใช่เห็นไหมว่า
อืม สามวันนี่คือตัดใหม่ป่ะวันนี้
อืม
ยังค่ะ
ยังไม่ตัดใหม่
ยังไม่ตัด
วันที่ห้า
นะฮะ นี่ขนาดยังไม่ตัดใหม่นะ
วันที่ห้ามาตัดไหมตา
อ่า
อ๋อคือว่าตาเนี่ยเป็นตาไขมันอาจจะใช้เวลานานหน่อย
คือเราสามารถแต่งหน้าอะไรได้ปกติเว้นแค่รอบดวงตาแล้วเราก็สามารถใช้ชีวิตได้ปกติมากเลยพอถึงเวลาเราก็ cleansing หน้าเช็ดปอกตาปกติแค่ไม่ต้องโดนบริเวณดวงตา
อ่าเว้นเว้นช่วง
แต่ด้วยความที่ตามันไม่ช้ำไม่ม่วงไม่อะไรเราจึงไม่ได้แต่งหน้ายาก มันสามารถแบบว่าทาแป้งทาแป้งปลาทาลิปปัดแก้มคือใช้ชีวิตได้เลย
อืม อ่าครับ
นี่คือข้อดี
ข้อดีนะฮะ
สมชื่อว่า อ่าผ่าตัดแล้วเนี่ยไม่มีแผลแล้วก็ใช้ชีวิตปกติได้เลย
เรื่องจริง
อ่าเรื่องจริง
เรื่องจริง
เรื่องจริง
ค่ะเรื่องจริงค่ะอันนี้เรื่องจริง
เดี๋ยวผมไปติดต่อราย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 การเรื่องจริงผ่านจอมา
เรื่องจริงผ่านจอเลยค่ะ
เดี๋ยวพี่ไปออกให้หน่อยนะ
เรื่องจริงผ่านจอเลยค่ะที่แบบว่าเราเห็นคนทำตามาแล้วตาบวมม่วงเขียวมีรถสามสีรถไฟตาแดงม่วงเขียว
ต้องไปแล้วพี่ อ๋อ
ตาแดงม่วงเขียวเลยนะ
อานาไฟจราจรอะไรอย่างนี้
ตายแล้วพวก
แล้วตอนนี้ก็ยี่สิบวัน
ยี่สิบวันนะอ่านี่รูป
อ่าให้ดูนะอ่าก่อนนะครับ
อ่าพี่จริงๆวันเนี้ยผมถ่ายมาสองเคสก่อนหน้าพี่อ่ะเขาทำตาเสียจากที่อื่นมาแต่ผมไม่เอ่ยชื่อแล้วกันว่าทำที่ไหนพี่บอกคนที่ดูหน่อยแบบวัยรุ่นเนี่ยที่ แบบไม่รู้ไม่รู้เรื่องแบบเฮ้ยทำที่ไหนเดี๋ยวเขาก็ทำไม่ได้เดี๋ยวเขาก็มาแก้ให้เนี่ยบอกว่าเป็นอุทาหรณ์ว่าถ้าทำแบบว่าไม่ใช่ที่ที่ดีๆเงี้ย
บอกเลยนะคะ
อ่ะ
ตา อะไรอย่างอื่นเนี่ยยังพอทนตาเนี่ยเป็นอะไรที่ไม่ควรไม่ควรลองสุ่มสี่สุ่มห้า เพราะว่าตาที่ทำไปแล้วเนี่ยจะมาแก้ลายแก้ทรงเนี่ยมันยากเส้นชั้นอะไรทุกอย่างมันเกิดขึ้นแล้วมันไม่เหมือนจมูกเนาะเอาเข้าเอาออกเอาโด่งโด่งสั้นสูงต่ำเตี้ยมันยังถอดเปลี่ยนอะไรยังง่ายกว่าใช่ไหมแต่ตาเนี่ยเป็นอะไรที่แบบ ลงทุนสักนิดนึงหาข้อมูลเพิ่มอีกสักนิดนึงปรึกษาหลายๆหมอหาข้อมูลรายละเอียดอะไรเพิ่มขึ้นนิดนึงทำการบ้านกับมันอีกสักนิดนึงดีกว่า
อืม
อย่างง่ายจนเกินไปว่าถูก อย่างง่ายเกินไปว่ารีวิวเยอะรีวิวเยอะส่วนหนึ่งใช่แต่ถ้าเราไม่มั่นใจเราไปที่สถานที่นั้นปรึกษาแพทย์การได้พูดคุยกับแพทย์หลายๆท่านเนี่ยการได้เห็นเคสจริงด้วยตาเราเองเนี่ยมันชัวร์ที่สุดมันดีที่สุด
เพราะว่าก่อนหน้าเนี่ยพี่ก็มาคลินิกมานั่งมานั่งดูเคสจริงๆ
ใช่ด้วยความจริงๆแล้วเราเรานัดทำแหละแต่ว่าคุณหมอติดคิววันนี้ไม่ได้ทีมแพทย์ทีมแพทย์หรืออะไรยังเออทุกอย่างมันจะมีมันยังมันยังมันยังไม่ได้ทำอ่ะไอ้พอเราไม่ได้ทำเราก็เลยมานั่งดูไปเลย
ลูกค้าเยอะลูกค้าเยอะ
เอามานั่งส่องเลย
ละกัน ไหนๆก็มาแล้วเออเราก็นั่งส่องคนนี้เดินเข้าคนนี้เดินออกคนนี้ทำตาส่วนใหญ่ก็ทำตากันค่อนข้างเยอะ
เห็นมากับตา
เห็นมากับตาอุ้ยชั้นตาเขาสวยจังเลยอะไรอย่างเงี้ยเราก็แอบไปนั่งเมาส์กับเขา
อืม
<laughs> ไปนั่งเมาส์ด้วย
ไม่รู้จักไม่รู้จักกันหรอกเพราะแต่เรารู้ไงว่าเขาทำอ่าเรารู้
เรียกว่าอย่างนี้ไม่ผิดเรียกว่าหาข้อมูลให้ตัวเองให้สิ่งที่ดีที่สุดให้ตัวเอง
อ่ะถูกเป็นอันนี้ทำ อันนี้อันนี้มาทำอะไรคะถามก่อนเพราะจริงๆเอาตรงๆนะบางคนดูไม่ออกเลยว่าทำ
อ่า อืม
คือคือเราคือเราจะรู้ว่าเอ๊ะตาหรือเปล่าหรือจมูกหรืออะไรคือมันธรรมชาติไง
อ๋อ
แต่คนมาคลินิกอะส่วนใหญ่ก็คือไม่ตัดไหมหรืออะไรสักอย่างมันมันต้องมาทำแหละเรา
อืม
อืม
ก็เลยขอโทษนะคะมาทำอะไรคะ อ๋อนี่ทำตาไปแล้วค่ะกี่วันกี่วันอ้าวที่เราก็ถามเต็มที่เลย
อืม
เขาก็ดีๆให้ข้อมูล
เออ เหมือนเรา
อ่า
อ่าให้ข้อมูลแบบเหมือนเราเราก็ยิ่งมีความมั่นใจขึ้นมาอีกมั่นใจขึ้นไปเรื่อยๆนั่นแหละสามเดือนอ่ะมันมันมั่นใจจนไม่ต้องข้อมูลนี่คือสามเดือน
อืม
สามเดือน
สามเดือน
สามเดือนที่พี่มานั่งคุย
ใช่สามเดือนสาม
พี่ไม่ทำงานพี่
สามสามเดือนที่แบบนัดยังไม่ได้ทำนัดมาคิวยังไม่ได้นัดมาอะไรเงี้ยแต่เราก็ถือว่าการได้มาก็คือการได้เห็นเคสอื่นไปด้วย
อ่า อย่าง
อืม
ก็เป็นข้อดี
น้อยเนี่ย มันตาเนี่ยมันอยู่กับเราไปตลอดชีวิตเพราะฉะนั้นเนี่ยจะทำอะไรจะลงมีดอะไรเนี่ยคิดให้ดี
ใช่ ใช่นี่คิดให้ดีเลยนะคะอันนี้จริงๆอันนี้เป็นเรื่องจริงเลยตาเนี่ยต้องคิดให้ดีเพราะว่ามันไม่ใช่คิดว่าเอ้ยแก้ง่าย
อืม
คือไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ง่ายๆเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยตาเนี่ยเป็นอะไรที่ทำยากทำให้สวยยากใช้คำนี้ดีกว่า
อืม
ทำมาทำได้แล้วก็ได้ได้ทำตาสองชั้นได้ทำทุกคนแหละแต่ว่าชั้นตาจะอยู่นานไหม ทำออกมาแล้วหน้ารูปหน้าทรงหน้าเราจะสวยขึ้นหรือเปล่าหรือว่าจะดูไม่โอเคลงกว่าเดิมหรืออะไรตรงนี้มันคือมันคือสิ่งที่หลายๆคนอาจจะยังไม่มีข้อมูล
อืม
แต่ด้วยความที่ตัวเราเนี่ยคนรอบข้างเราทำตาเยอะมาก
อืม
แต่ส่วนใหญ่คนที่มาที่นี่ก็จะตกใจว่าอุ้ยที่นี่ทำราคาค่อนข้างสูง
อ่
อืม
แต่จริงๆอยากจะบอกว่ามัน
า
ว่า
คุ้มค่ากับการลงทุน
และรู้ไหมว่ามีใครมาทำบ้างที่ ต้องอย่าบอกชื่อดารานะ
ใช่คือคือเอาง่ายๆว่ามาแล้วก็จะเห็นเองดีกว่ามาแล้วก็จะได้เห็นเองว่า
เยอะ นางเอกนางร้าย
ใช่
นักร้องนักแสดงพิธีกร
ใช่จะได้เห็นคือมาที่เนี้ยจะได้เห็นเองคืออยากให้มาให้เห็นกับตามากกว่าฟังสิบปากเขาว่า
อ่า
อืมใครใครมาที่นี่นี่ถ้าเห็นลูกค้ามองฝาผนังนี่ไม่ต้องสืบนะฮะ
มองฝาผนังก็ก็ก็ Amazing แล้วนะ
<laughs> มองฝาผนังนะ
ทำไม
ยิ่งมอง
เออ
เจอจิ้งจกอ่ะพี่
ยิ่งยิ่งมองยิ่งมองลูกค้าด้วยการที่ทำยิ่งจะแบบว้าว
เออ
อ๋อคือรูปดารานี่เต็ม
ร้อง
เต็มผนังเลย
เต็มผนังเลยเต็มผนังเลยจนแบบโอ้โหโหโหต้องร้องโหอ่ะ
เต็มผนังเลย
เออเราเรา
ไม่คิดว่าคนนี้นางเอกเบอร์ต้นๆของประเทศไทย
จะอะไร
จะมาทำตากับหมอชลธิศ
เออเรา
และทำมานานแล้วด้วยเขาเก็บความลับยังไงกัน
ใช่ ใช่ก็คือนะมันเป็นอะไรที่
พี่อย่าเอ่ยชื่อนะ
ไม่ไม่เอ่ยค่ะไม่เอ่ยค่ะไม่เอ่ยค่ะมาดูเอง
เออ เออ
มา
ค่ะ
มาดูเองมา
ดูเอง
มาดูเองค่ะมาดูเองค่ะ
ดูเองที่ที่เมื่อก่อนเราเคยได้ยินว่าเอาหน้าไปอังแล้วชั้นตามันขึ้นอะไรอย่างนี้
อืม
บางคนบอกดัดฟันอย่างเดียว
ไม่ใช่
ไม่เกี่ยว
<laughs>
<laughs> ตาของฉันเลย
ไม่มีช่วยอ่ะไม่ช่วยค่ะน้องก็ทำน้องสาวก็ทำมานะทำที่อื่น
ไม่ช่วยนะ อ่า
ตอนแรกเราก็ลังเลเราจะไปทำที่เดียวกับน้องนี่แหละ
อืม อ้าว
ขอไม่เอ่ยคลินิกนะคะ
อ่าครับผม
แล้ว
อ่าแล้วปรากฏน้องทำมาแล้วแบบปีสองปีอะชั้นตาน้องแบบลงเร็วมาก
อื
อืมลงเหมือนพวกค
ม
จนจน
ริปโตอะไรอย่างเงี้ยปะ
จนใช่ แต่ยังไม่ขึ้นดอยนะยังไม่ติด
เดี๋ยวขึ้นได้
อ่ายังไม่ดอยนะไม่
ดอย
อ่า
ใช่
ดอย
นี่เลย
จนน้องเราแบบว่าตอนนี้น้องเราเริ่มปรึกษาเราแล้วว่าเออกำลังจะแบบหาไปที่ไปทำใหม่อะไรอย่างเงี้ยเพราะ
อ่ากำลังจะมาทำ
บอกบุญบอกบุญน้อง
เพราะ เพราะจริงๆแล้วอะตอนน้องทำเสร็จอะเราเราพูดในใจเลยนะแย่แล้ว
ทำไมอ่ะ
ชั้นตามันเล็กไปนะเพราะว่าตอนที่อาจารย์ทำให้เราชั้นตาเมื่อสิบกว่าปีที่แล้วชั้นตาใหญ่มาก
อุ้ย พี่คือพี่รู้เลยนะวงการเห็นปุ๊บรู้เลยว่าเดี๋ยวมันจะลง
อืม
ถูกค่ะเพราะเราทำมาก่อนหน้าเพราะตอนสมัยก่อนที่อาจารย์ทำให้เราระวางชั้นตาแบบนั้นนะใหญ่ๆเราเครียดไงเพราะเรารู้สึกว่าเราไม่ชอบเราอยากหมวยตาเล็กๆอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
แต่หารู้ไหมว่าวันเวลาผ่านไปมันค่อยๆยุบตัวแล้วมันก็จะเข้ารูปไปเรื่อยๆเรื่อยๆมันมีตามันมีมิติอ่ะ
อื
อื
ม
ม
อ่าตามันมีมิติตรงนี้มันเป็นสิ่งที่สำคัญมาก
โห สุดยอด
แต่น้องเราอ่ะพอทำออกมาเสร็จปุ๊บเนี่ยชั้นตาสวยนะตอนน้องทำมาแรกๆอ่ะปีแรกสวยเลยเราพูดได้คำเดียวสวยเลยสวยจริงๆเราก็ยังบอกว่าสวยแต่สิ่งหนึ่งที่เราเห็นน่ะน้องเราได้ทำอีกรอบแน่นอนเพราะเพราะว่าคุณหมอท่านนั้นวางชั้นตาเล็กไป
ปีแรกสวยอ่า
โอ้โห
อืมคือมันเล็กลงเรื่อย
ใช่แล้วมันชักเปลือกตามันค่อยๆยุบตัวลงไงยุบตัวลงคือหมอท่านนั้นก็ไม่ได้วางเผื่ออนาคตเหมือนอาจารย์เราไง
อ๋
ๆอื
วางแค่สวยวันนี้สวยปีนี้ลืมสวยไปอีกหลาย
อ่า
อ๋
ปี
ครับ
ต่างกันตรงนี้นี่แหละ
อ
อืมถ้าถ้าถ้าดูตรงนี้ที่พี่บอกเท่าไหร่นะชั้นตาลายเดิมยี่สิบปี
อ่า ใช่
ถูกไหมฮะลายเดิมยี่สิบปี
ใช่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 เห็นไหมว่าถ้าทำทรงมาดีอ่ะคนที่แก้หรือคนที่ทำเนี่ยมันไม่มีอะไรยากคุณเติมไขมันปุ๊บคุณยกหางตาขึ้นคุณจบแล้ว
อืม
อืม
นี่คือก็คือเหมือนกับว่าทำออกมาทรงออกมาทุกอย่างดีมันไม่มีงานให้แก้เยอะไง
อืม
อืม
แต่ถ้าคุณทำมาแล้วโตหัวตาโตไม่เท่าหางตาใหญ่เกินเล็กเกินหรือว่าอะไรมันแก้ยาก
อืม
ถึงบอกว่าวัยรุ่นทุกคนที่จะคิดทำตาเนี่ยอย่าอย่าแบบคิดว่าเออถูกรีวิว
อืม
อืม
เยอะตามตามกันไปไม่เป็นไรหรอกทำทำไปก่อน
อืม
อย่าคิดง่ายๆ
อืม
อืม
กับตาอย่าคิดง่ายๆเด็ดขาดเลยบอกจริงๆคืออย่างน้อยถ้าทำเนี่ยก็ขอให้แบบ คือเจอคุณหมอที่วางลายตาให้เรามาให้สวยเพื่อคนที่เขามาแก้ให้เราในอนาคตเนี่ยจะได้ไม่ยากมาก
โอ้โห
อืม เหมือนเหมือนสร้างบ้าน
เหมือนสร้างบ้าน
อ่า
ถ้าโครงสร้างสถาปนิกวิศวกรคนเก่าวางโครงเอาไว้ดี
อืม
นิดหน่อยที่มันอาจจะมีส่วนบางอย่างที่มันไม่โอเคเนี่ยคนใหม่ที่เขามารับงานต่อเนี่ยตกแต่งเติมตกแต่งต่อเติมอะไรไม่ยากมาก
อืม
อืม
แต่ถ้าโครงสร้างคนเก่าวางรากฐานมาไม่ดีเสาวางไม่ดีแกนวางทุกอย่างมาไม่ดีปุ๊บพื้นวางมาไม่ดีปุ๊บคนแก้นี่ลื้อ
รื้อเลยนะรื้อ
งานลื้อ
และการรื้อเนี่ยมันจะมาพร้อมค่าใช้จ่ายนะครับ
เลย
ใช่มาพร้อมกับค่าใช้จ่ายแล้วก็ยังไม่รู้ด้วยออกว่าลื้อออกมาแล้วจะสวยด้วยไหมอีก
อ่า
เพราะฉะนั้นครั้งแรกที่ตัดสินใจทำสำคัญมากแล้วอย่าอย่าอย่าคิดง่ายๆแค่ว่าถูกรีวิวเยอะตามกันไปไม่เป็นไรหรอก หรือว่าคนนั้นทำสวยก็แค่ตามกันไปอยากให้หาข้อมูลเยอะๆ
อืม
อยากให้คุยกับคุณหมออยากให้ลองหาข้อมูลมาปรึกษาอยากให้หาข้อมูลเยอะๆจริงๆใช่อย่าคิดว่ามันง่าย
อืม หลักๆก็เลยข้อมูลนะฮะ
ข้อมูลแล้วก็มาดูด้วยตาตัวเองอย่าเน้นรีวิวนะคะรีวิวเนี่ยใช่อย่างตัวตัวจูนเนี่ยมาด้วยรีวิวก็จริงแต่แม้รีวิวแล้วเราก็ยังมาดูด้วยตาตัวเองมาสัมผัสด้วยตัวเอง
อืม
อืม
ทุกอย่างเชื่อได้เชื่อได้แต่ต้องพิสูจน์ด้วยตัวเอง
อ่า
อ่
อ่
นะครั
า
าใช่
บนี่ถือว่าข้อมูลดี
มีตรรกะ มีตรรกะในทำการในการทำศัลยกรรมด้วยนิด
โอ
อื
นึงใช้
มนะครับไม่ใช่
่
ยอด
ว่าเห็นเขาทำสวยแล้วตามๆไป
ใช่คุณต้องดูกับคุณหมอท่านนั้นมันเหมือนกับว่าคุณหมอท่านนั้นเนี่ยเวลาคุยกับเคสของเราแล้วเนี่ยมันตอบโจทย์ตัวเราไหม แต่อาจารย์เนี่ยตอนมาปรึกษาเนี่ยอาจารย์เห็นหน้าเราปุ๊บอาจารย์บอกโอ้ทำอย่างนี้ซึ่งมันตรงใจเราอยู่แล้วเพราะเรารู้ปัญหาของเราอยู่ตรงไหน
อืม
อืม
คือด้วยความที่อาจารย์ทำชั้นตาให้เรามาสวยอยู่แล้วเรามีรูป before ก่อนหน้าซึ่ง ก่อนหน้าจริงๆน่าจะทำภาพนี้เก็บไว้จะได้เทีย
อ่าอ่า
<laughs> ต้องต้องทำเก็บไว้เลยนะ
บกันได้เลย จริงๆต้องทำเก็บไว้นะนี่คือตาที่อาจารย์ทำให้เราเมื่อยี่สิบปีที่แล้ว
ยี่สิบปีที่แล้วนะอ่าบาง
โอ้โห
บาง
จะสังเกตว่าตาตัวนี้ตานี้เนี่ยกับตาชุดสีฟ้าเนี่ย ก็คือตาเดียวกันเลย
อืม
เออแต่นี่คือทรงตาที่อาจารย์ทำให้เราแล้วมันอยู่อย่างเงี้ยสภาพเนี้ยยี่สิบปีเลยยี่สิบปีเลยตอนที่ไขมันชั้นตามันยังไม่เป็นสระอิ
อย่างนี้ยี่สิบปี อ่า อืมครับ
นี่เป็นอย่างนี้เลย
ยี่สิบปีตาชั้นตาสวยมาก
ใช่ยี่สิบปี ใช่ใช่ชั้นตาสวยมากก็อย่างนี้เลยก็ทักก็
แล้วตอนนี้ก็ สวย เหมือนเดิมนะฮะ
ใช่เพราะอาจารย์เติมไขมันชั้นตาได้ เปลือกตาได้เนียนมาก
อืม
กริบมากเราเอามือลูบไปเนี่ยเรามีความรู้สึกแบบโอ๊ยเนียนน่ะไม่แข็งแข็งไม่มีแข็งแข็งไม่มีตะปุ่มตะป่ำคือรู้สึกดีเวลาเราแต่งตา
ครับ
อ่าใช่ใช่
อืม ครับ แล้วอย่างนี้นี่อนาคตพี่จูน มีอะไรจะทำต่ออีกไหมฮะ
มีค่ะจมูก
จมูก
ทำแน่นอนค่ะรออยู่
อ่าเสริม่อยากเสริมแบบไหนฮะ
ใช ไขมันธรรมชาติเหมือนตาแบบนี้แหละ
อ่าเน้นไขมันเลยที่นี่
ใช่ใช่ใช่คือความเป็นธรรมชาติไงอาจารย์ที่เนี่ยจะทำมันทุกอย่างเป็นธรรมชาติหมดคือก็ไม่ได้คือเราอ่ะจริงๆนะบางคนทำศัลยกรรมมาบอกตัวเองว่าเอออยากจะสวยแบบพุ่งเหมือนคนนั้นเหมือนคนนี้แต่จริงๆเอารับกับหน้าเราดีกว่า
อืม อืม
สมมติหน้าเราทรงมาหวานเนอะโด่งขนาดนี้ชั้นขนาดนี้ชั้นตาขนาดนี้มันกำลังดีแล้ว
อ่า
ให้มันรับกับหน้าเราดีกว่าไปสวยเหมือนคนอื่นแล้วมันดูหลอกๆอ่ะ
อื
อืม
มันไม่สวยธรรมชาติอ่ะเออเราสวยเป็น
ม
unique ดีกว่าเนาะ
อ่
เอ
อืม
อเป็นเอกลักษณ์ของเราดีกว่าว่าเนี่ยคือหน้าเราทรงแบบนี้นะและอาจารย์ท่านแต่งออกมาให้ตาเราขนาดนี้จมูกเราขนาดนี้เรารับกับหน้า
า อืม
แล้วสวยจนแก่ดีกว่า
สวยจนแก่
โอ้โห
สวยจนแก่เคยเห็นไหมว่าแก่แล้วยังสวย
สวยจนแก่
<laughs> อ่า
เอ อ
อ่านี่สำคัญนะแก่แล้วยังสวยเพราะอะไรเพราะว่าจริงๆแล้วการทำศัลยกรรมไม่ใช่ต้องเอาสวยเหมือนใคร หรือต้องเอาโด่งเอาจมูกคนนั้นมาจะเอาโด่งแบบนี้จะเอาตาโตแบบคนนั้นมันไม่ใช่
อืม
จริงๆก็คือต้องดูรูปหน้าเราแล้วก็ให้อาจารย์ท่านประเมินว่าเออเราจมูกโด่งขนาดไหนสันจะเอาขนาดไหนชั้นตาจะเอาขนาดไหนแล้วมันกำลังรับโหงวเฮ้งทุกสัดส่วนคิ้วตาจมูกปากให้มันเป็นอย่างนั้นดีกว่า
อื
อืม
ม
อืมสวยธรรมชาติสวยอย่างนั้นดีกว่า
นะครับ
อืม
นี่ก็โอ้โหสุดยอดเลยพูดเก่ง
ค่ะ
สุดยอด
ค่ะค่ะ
มาก
เราเป็นเรียกว่าครบร
เออ
ค่ะ
ถนะวันนี้ครบรถ
ใช่ค่ะใช่ค่ะเพราะว่าเราเป็นลูกค้าอาจารย์มาเนิ่นนาน
เออนะ
อ่าทำจริงด้วย
และ และก็จะเป็นตลอดไป
อ่าเป็นตลอดไปนะฮะ
โอ้โห ไปเอาโล่ไปเอาโล่มาให้พี่เขาหน่อยแล้ว
ใช่ ใช่ ไขไขไขมันหายอีกก็จะมาที่นี่อีก
ลูกค้าดีเด่น
ไขมันหายก็จะมาอีกโอ้โหสุดยอดนะครับ
สุดยอดเลยครับพี่
ใช่
อ่าวันนี้ก็ขอบคุณพี่จูนมากนะครับที่มาให้ข้อมูล
ค่ะ ยินดีค่ะ
เนาะเดี๋ยวคราวหน้ามาทำจมูกทำอะไรเพิ่มเดี๋ยวมาคุยกันใหม่
ได้ค่ะ
นะครับวันนี้ขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ